สะใภ้หมื่นล้านอยู่บ้านไม่นิ่งดูดาย ทำสวนชิวๆชุดสวยแพงเวอร์ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่สวยและวางตัวดีไร้ซึ่งข่าวฉาวมาโดยตลอด สำหรับริต้าศรีริต้าเจนเซ่น แม้ปัจจุบันได้แต่งงานกับสามีนักธุรกิจตระกูลดัง กร ณรงค์เดชแถมยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ยังสวยออร่าไม่เสื่อมคลายแถมยังขยันทำงานอีกด้วยทั้งด้านธุรกิจงานในวงการบันเทิงและงานเพื่อสังคม ล่าสุดสาวริต้าได้แชร์คลิปน่ารักๆอยู่บ้านจัดสวนปลูกต้นไม้สีเขียว เพิ่มความชุ่มชื้นให้บ้านน่าอยู่มากยิ่งขึ้น บรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมาก ปลูกต้นไม้ยังไงให้สวยขนาดนี้ แม่คุณเอ้ย